เอาละครับผมต้องสวีดัสและสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะผมอยู่ผมนำรายการ Q Caster นะครับผมอ้าวก็วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับคนที่ได้ skin 4D ไปแล้วนะครับผมก็คือ คนนี้คือคนแรกแล้วผม คือ Is Kirito YT นะครับผม เขาคือคนแรกนะครับผมที่ผมทำให้นะฮะโอเค อันนี้ก็คือคนที่สองนะครับผมชื่อ ทิวเกมเมอร์นะครับผม ก็ใกล้จะ cast เกมเศรษฐีกับผมเร็วๆนี้นะครับ คนที่สามนะครับผมคือ Dragon God TV นะฮะ โอเค มา <laughs> Dragon God อันนี้ก็คือคนที่สี่นะครับผมคือ YodBladerZ Channel นะผมหรือว่า CH นั่นเองนะฮะ ก็ผมจะแปะ ชื่อคนที่ยังไม่ได้ skin 4D นะครับผมนี่จะแปะชื่อไว้ตรงด้านซ้าย เอ้ยด้านขวา เอ้ยด้านซ้ายนะครับผม ด้านซ้ายนะ <laughs> พูดตั้งหลายรอบ แปะตรงด้านซ้ายผมว่าใครยังไม่ได้ โปรดมาติดต่อด้วยนะครับผมให้ ID Line มา โปรดมาติดต่อนะครับผมแล้วใครที่อยากได้ skin 4D แบบพวกเขาเนี่ย ผมเปิดเพจ Facebook แล้วนะครับผม โอเค ผมรับทำ skin 4D 3 รูปนะครับผม 50 True Money ถ้าเกิดมาติดต่อ 10 คนเนี่ย แถมเพิ่มอีก 3 รูปนะครับผม ก็รวมเป็น 6 รูปเลย นะฮะผมก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจด้วยล่ะ แล้วก็กดถูกใจเพจด้วยนะผม อย่าลืมชวนเพื่อนๆ ที่อยากได้ skin 4D มา หาที่เพจผมนะครับผม ผมไม่รับทำ skin แล้วนะครับผม ผมรับทำ skin 4D นะฮะ skin Minecraft 4D โอเค โอเค ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ใน channel ผมด้วยนะครับผม ก็บ๊ายบาย